สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง แฟนเพจ เซียนน้อยพารวยหรือคนนำโชค Channel ค่ะ มีคนถามเขามาหลายหลายค่ะสำหรับตัวเลขของปู่ขุขันธ์นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นให้มาเก้าเจ็ดสองเม็ดเดียวตรงๆนะคะ แต่หันบ่ได้เอามาลงทางช่องได้ค่ะ ค่ายากนำตั้งแต่ปูร้อยเอ็ดอยู่เนาะค่ะ เลขปูร้อยเอ็ดเพิ่นก็กำลังดังละ เข่าดีเข่าสามโตสองโตเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้สนใจของปูปันไดบาดนี้ เพิ่นส่งมาให้ปันไดก็บ่เอามาลงให้ เอฟ ซี เนาะค่ะบัดนี้งวดนี้เพิ่นก็เลยย้ำแล้วย้ำอีกเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่เนิ่นๆเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเลขแตกสามโตพุ่นเด้อแอดว่าซั่นเอาไปฝาก เอฟ ซี หน่อยเด้อผู้เพิ่นมักแนวทางนี่เนาะค่ะ บัดนี้เฮาเอามาสิเป็นจังใดเนาะสิเข้าหรือสิหลุดบาดนี้แตะเก่านี่คันมันเข้าหูเฮานี่คันเฮาเห็นนี่ มันก็อยากเพลินโลดดิค่ะ เพลินไปโลดดิจักเป็นหยังเนาะอันนี้ก็คืออยู่กับดวงกับ อันนี้เฮาเนาะเฮาสิได้โชคได้ลาภนำเพิ่นบ่ท่านล่ะ ดวงคนเฮามันบ่ทอกันคือว่าหั่นล่ะเนาะค่ะเนาะมันรวยบ่พร้อมกันหันเฮาเอามาลง YouTube นี่ผู้ใดก็เห็นเห็น แล้วก็เอาไปบัดนี้ ผู้ใดก็ได้ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เป็นซั่นดิเนาะนี่ล่ะเพิ่นว่า ดวงคนเรามันไม่รวยพร้อมกันเพิ่นว่า บางคนเห็นไปแล้วก็บ่มักตัวเลขก็ได้ บางคนเห็นแล้วก็เออสิลองซื้อเบิ่งก่อนหน้าเพิ่นว่าเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นก็ให้มานำกันสองชุดเนาะปล่อยมาชุดแรกแล้วก็ชุดที่สองนะคะ ของปูนี่สำคัญอยู่ดิค่ะ ปล่อยแค่ชุดสามตัวหางเดียวสันดิพี่น้องงวดว่างหันคือกันให้มาเก้าเจ็ดสองแล้วก็สองเก้าเจ็ดจังสี่ดิเพิ่นให้มานะก็เป็นเลขตัวเดียวเก่าคือเก่าเนาะชุดสองตัวให้มาสองห้าสองเก้าสองเจ็ดงวดว่างหันนะคะคันแอดจำบ่ผิดเนาะก็สิแม่นชุดนี้ล่ะ แต่สามตัวนี่เข้าเต็มเต็มเลยสามตัวแตกเลยล่ะ ปูปูขุขันธ์นี่โคตรแม่นอีหลีบางคนน่ะเพิ่นถามหาแต่ดิ เอฟ ซี น่ะเพิ่นว่าแอดเอ้ยตามหาปูขุขันธ์ให้แน่ว่าซั่นบางเทื่อแอดก็บ่อันถ้าในฮู้จักเพิ่นนี่แต่ก่อนเนี่ยเนาะปูขุขันธ์นี่ได้ยินแต่ว่าเพิ่นแม่นตัวเลขเพิ่นนี่ แม่นอีหลีตามปูขุขันธ์นี่ให้แน่เด้อว่าซั่น นี่ล่ะท่านผู้ใดถาผู้ใดรอก็อย่าลืมอย่าพลาดคลิปนี้เด้อค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ สำหรับผู้ใดบ่ท่านใด กดติดตามหรือกดกระดิ่งก็กดเด้อค่ะกดไว้เนาะเวลาแอดลงคลิปนี่มันก็จะเด้ง เนาะค่ะมันจะเด้งไปหา เออเว้าเรื่อง โรงทานเนาะค่ะวันที่หนึ่งเด้อค่ะวันวันที่หนึ่งเพิ่นจะไปโรงทานแอดก็ไปนำกันกับเพิ่นนั่นล่ะ กับพวกใจบุญนี่เสี้ยน้อยก็ไปนำกัน สู้มองนะคะผู้ใดอยากร่วมโรงทานผู้ใดบ่ท่านใด อันนี้ก็เข้าไปเบิ่งในเบอร์ ให้โทรมาเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากร่วมทางโรงทาน โรงทานใหญ่เด้สุดนี่วันที่หนึ่งนี่ก็คือเข้าไปสุดแรกก็คือไปที่ อ่าเขี้ยมอุดรหั่นล่ะที่เอาหมอลำไปงวดนี้แห้งคักค่ะสองมื้อสองคืนเลยแล้วก็โรงทานใหญ่พร้อม จะมีก๋วยเตี๋ยวอีหยังหลายอย่างงวดนี้หลายแนวอยู่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นอยู่ทางไกลๆเพิ่นก็จะมาร่วมคือกันเพิ่นว่าจั่งซี้ เพราะว่าเพิ่นเคยมาแล้วสาวนึงแล้วเที่ยวนึงแล้ว ที่วัดอ่าอีหยังล่ะ ทางอุดรนั่นใกล้ๆอุดรที่ไปเบิ่งหมอลำนำกันเนาะค่ะ งวดนี้แฮ่งเจอกันหลายคักบาดนี้ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อค่ะมารวม โรงทานนำกันมาเอาโรงทานก็ได้เนาะค่ะ แล้วหรือสิมาเบิงมารวมกันมาเบิงหมอลำ นี่ล่ะมีทั้งกลางคืนกลางเว้นค่ะ เมื่อเมื่อแรกก็คือ แก้บนนะคะเป็นหมอลำแก้บนนี่ล่ะทาง ทีมงานนี่ล่ะ ไปแก้บนหมอลำนี่โอ้ยม่วนม่วนตัวค่ะยังมาขึ้นอีกต่ออีกเพิ่นจ้างต่อ หลังจากที่แก้บนแล้วเพิ่นก็จ้างต่ออีกเนาะค่ะไปซุปีค่ะมองนี่ เพราะว่าหน้าที่การงานอีหยังนี่ เขาเจ้าไปบนไว้นี่เขาเจ้าสำเร็จเนาะค่ะสำเร็จคนเป็นแสนๆเหมือนนี้ค่ะสำหรับ งานแก้บนงานนี้เนาะค่ะ อย่าเว้าโดนได้ย่ายว่าซั่น เบิ่งเอาตัวเลขมาให้เบิ่งเถาะว่าซั่นเด้ อ้าวปู่ขุขันงวด ประจำวันที่หนึ่งกุมภาสองห้าหกแปดเนาะค่ะ แหน่เว้าผิดอีกแล้วมันลึงปากเนาะ วันที่หนึ่งกุมภาสองห้าหกเก้า ปู่ขุขันให้มาที่ชุดแรกเนาะค่ะให้มาสองชุดเด้อค่ะงวดนี้เด้องวดว่างหันน่ะ ให้มาชุดเดียว แตกเต็มเต็มเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาสองชุดค่ะ ชุดแรกก็คืออ่ะเข้าไปเบิ่งตัวเลขกันเลยจ้ะ เอาสิอ่านให้เบิ่งพร้อม ให้เบิ่งพร้อมอ่านให้ฟังพร้อมว่าสันเถาะ ค่ะ โอ้ย คือบ่เที่ยงแท้เนาะ นี่ค่ะ เป็นจังได้คือบ่เที่ยงแท้เนาะ นี่ ให้มาชุดแรกก็จะเป็นชุดสามตัว หนึ่งหางแล้วก็ชุดสองตัวอีกหางหนึ่งนะคะ ชุดแรกให้มาที่ห้าเจ็ดเก้า สองตัวให้หกสองนะคะ จักสิออกชุดใดล่ะนี่อยู่ในภายในสองชุดนี่ ชุดที่สองนี่ให้มา ศูนย์หกสามแล้วก็เก้าเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดนะคะชุดที่สองให้มาสามหางค่ะ จะเป็นชุดสามตัวหางหนึ่ง แล้วก็เป็นชุดสองตัวอีกสองหางค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ค่ะของปูขุขันธ์นี่ สมกับคนถามหาอยู่เด้อค่ะ ให้ว่าหลุดยากว่าสันเถาะ หลุดยากมากแต่ว่าก็มีเขามีหลุดคือเก่าล่ะค่ะ บ่ว่าสิเจงมาจากทางใดก็มีเขามีหลุดคือเก่าเนาะมันบ่มีผู้ใดไปนั่งอยู่ในหันดอกมันแม่นบ่ค่ะบ่ฮู้พร้อมว่าเลขสิออกตัวใดอันนี้ก็คือ อ่าคำนวณเนาะค่ะ คาดแนวเฮาคาดว่ามันสิออกจังซี่เนาะหรือว่าเป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะคำนวณว่าเออเลขน่าจะมาตัวนี้มาจะมาตัวนี้ซื่อๆเนาะค่ะ มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาค่ะ เอาชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ อ่าชอบกับจัดคัดกับพานคือเก่าหั่นล่ะเนาะคันผู้ใดคิดว่า เลขของปูขุขันธ์ชุดนี้ คันมัก ก็เอาเนาะค่ะบ่มักกับพานคือวานน่ะ อืมแคปหน้าจอด้วยจ้ะ แคปหน้าจออ่าตัวเลขเสี้ยหน่อยก็สิเว้าให้ฟังอีกเที่ยวนึงเนาะค่ะชุดแรกให้มาที่ศูนย์อ่ะ ชุดแรกให้มาที่ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็หกสองนะคะชุดที่สองให้มาศูนย์หกสาม เก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะคะนี่ละไม่เท่านี้ละตัวเลขของเพิ่นก็ได้บ่หลายบ่มากมายเนาะสำหรับงบหน่อยทุนหน่อยก็น่าลงทุนนะคะน่าลงทุนหลายๆ ถูก ก็ดีบ่ถูกก็บ่เสียใจนะคะเพราะว่าเลขแค่สองหางเท่านั้น ก็ สองหางแบบใดติก็คือชุดสามตัวนี่ค่ะชุดสามตัวมีสองหางนะคะชุดสองตัว สามหางรวมทั้งเบิดเนาะค่ะมีสามหาง คือหกสองเก้าเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดมีเท่านั้นทั้งเบิดทั้งมวลเนาะค่ะสำหรับปูขุขันเอาขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะงวดนี้ มีเงินมีทองไปอันนี้นำกันเลย ไป แก้บนนำกันเนาะค่ะ มือแก้บนพอดีเลยมือหวยออกกะ ใช้โยนำกันโลดเนาะค่ะมวนมวนนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ๋อ สำหรับคลิปนี้เส้นหน่อยกะขออำลาพาจากค่ะ สวัสดีค่ะ